สวัสดีครับคุณเต่า
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นเทปพิเศษของเกรียนบอลไทยนะครับ
ใช่
เราไปไหนกันครับ
ไปพระประแดงครับ ดินแดนเก่า
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบแปดป่ะ
ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปด
ครับยี่สิบแปดตุลาคมนะครับ
ใช่
เราไปทำอะไรกันที่พระประแดง
เราไปชักธงครับ
ชักธงหรือซักธง
ซัก
ซักธงครับ
ครับไปช่วยๆพี่ๆเขา
ครับ
ขัดธง
ตอนเด็กๆก็เคยแต่ชักธงชาตินะ
ใหญ่ อ่าโอ้นี่
แต่วันนี้เราเราจะไปซักธง เป็นธงของ <coughs> กลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์
หัวต้อม
ได้ข่าว <coughs> ได้ข่าวว่าเขาเขาใช้กันมาสิบปี
อืม
เราจะซักให้มันหอม
หอมหรือเปล่า
ให้มันสะอาด มาถึงแล้ว
อ่ะ ถึงแล้วครับผม
สถานที่ที่มาซักธงกัน
ใช่
ก็เป็นท่าเรือแถวย่าน
พระประแดง
พระประแดง
อยู่เลยวัดคันลัดมานิดนึงแต่หลวงพี่วัดคันลัดบอกว่าไม่มีท่าเทียบเรือ วัดคันลัดนะผมก็งงนะครับหลงมาเกือบชั่วโมง
ครับ
เราก็มาถึงที่ที่เขาซักธงกัน
คือ เขาก็ซักกันจนไปกินข้าวกันหมดแล้วเราเพิ่งมาถึง
ใช่ เราเพิ่งมาถึงนะครับผม คือเข้ามาพี่ก็เอ้ยเสร็จแล้วว่ะเหลือตาก
ครับ แต่เราก็มีผลงานด้วย เราถือว่าเรามีผลงาน
ใช่ใช่มันเป็นผลงานของเราสองคนนี้เป็นผลงานของเราหรือเปล่า
ครับ แต่จริงๆเป็นพวกพี่ๆเชียร์ไทยนะครับ ที่
ใช่
เดี๋ยวพี่ๆเขาก็ออกไปกินข้าวไปอะไรกัน เดี๋ยวก็จะกลับมาเก็บกันอีกที
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพาไปดูก่อน
ครับว่าเขาซักกันมันเป็นยังไงบ้าง
อ่า ครับ เดี๋ยวตามคุณเต่าไปเลยครับ
นี่ก็เป็นธงสองผืน
ครับ
สองผืนของเราพี่เขาพี่พี่เขาซักกันโหตอนแรกมันอับมากนะตอนนี้ผมการันตีความหอมได้เลยมันสามารถเข้าไปอยู่เป็นบ้าน
<laughs>
แต่ผมลงทาง
อันนี้ก็สองผืนนะครับ
สองผืน
ด้านซ้าย
นี่ด้านซ้ายเป็นผืนเก่า
อ่าด้านด้านขวามือคุณเต่า
อ่ะ
ผืนเก่าเท่าไหร่นะครับ
ผืนเก่า
อ่า
เท่าไหร่นะพี่ว่าสิบหกคูณเท่าไหร่สักอย่าง
คูณยี่สิบ
อ่า
ส่วนผืนขวาเนี่ยเป็นเป็นผืนใหม่
เป็นผืนใหม่
ได้มาจาก
ได้มาจากความอนุเคราะห์ของ
ธนาคารกสิกรไทย
กสิกรไทยเห็นพี่หนกบอกตะกี้นี้ครับ
ครับ
เขาเป็นประวัติของผืนสองผืนนี้ใช้วันร่วมกันสิบปีครับ
คือผืนเนี้ยด้านด้านที่คุณเต่ากำลังจับอยู่เนี่ย
ด้านไหน
ด้านนี้ด้านนี้
ด้านด้านนี้
<laughs> ครับ ผืนเนี้ยเคยจมน้ำแล้ว
อ๋อ
ตอนน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อโหเป็นไงครับเหมือนผมอยู่ในอุโมงค์ที่มีแต่ธงชาติฟินมากครับตอนนี้
ครับแล้วก็ผืนผืนด้านเนี้ยด้านผืนเก่านะครับอ่าเดี๋ยวคุณเต่าชี้ผืนเก่าผืนด้านนี้
อ่าครับ ผืนเก้าผืนเก้านี่ผืนเก้า
ครับ
แหน
ก็หลังจากนี้ก็ทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับจะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้าย
ท้ายของพี่ธงผืนนี้แล้ว
ครับก่อนจะได้เข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ฟุตบอลไทยที่พระราชวังสนามจันทร์
อืมขนลุกเลยเนี่ย ครับ
ครับ
คือใช้มานานนะดูผ้าจะสังเกตว่ามันจะเปื่อยหมดแล้วนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็มีประวัติอันยาวนาน
ที่ ที่เป็นรอยนี่คือซักไม่ออกนะไม่ใช่ว่าไม่ซัก
ใช่
มันเป็นพวกคราบน้ำมันครับอะไรเพราะว่าเวลาเราไปดูนี่บางทีฝนตก
ก็มีรูมีอะไรกัน แล้วก็ต้องพับพับพับเก็บกันเลย
ครับ
สนามก็ไล่แต่ผมจะออกทางนี้เลย พยายามให้เหยียบธงครับ
ครับ
ชึบ เนี่ยอุโมงค์ธงชัดๆ
นี่ซักเสร็จแล้วนะครับตอนนี้จริงๆก็แห้งแล้วนะ
ผมว่ามันหายไปแล้วนะ
อ่า
ตอนแรกมาแบบหืม เหม็นมาก แต่ตอนนี้ก็พี่ๆเขาช่วยกันซักก็หาย
ถ้าใครได้ได้ดูในอ่าในแมตช์ถ้าใครได้อยู่ใต้ธงในแมตช์สักประมาณออสเตรเลียหรืออะไรช่วงบอลโลกเราคัดเลือกจะได้กลิ่น
จะรู้สึกถึงความ อลังการ
<laughs> ครับ เดี๋ยวมาดูชุดเล็กกันบ้างครับ
โอเคครับ
พาไปดูเซตเล็กหน่อยเซตเล็กนี่เป็นเซตที่เราพาไป
แต่เซตเล็ก ลาว
พาไปลาวอ่า
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราเป็นเวลา สามวันสองคืนมาแล้วครับเซตนี้พวกนี้ ก็เป็น อุปกรณ์เสาธงนะครับ แล้วก็เป็นธง ผืนเล็กที่ติดติดปลายธงนะครับที่พี่ๆเขาบอกกันแต่ผมไม่อยากแกะแล้วผมพับไม่เป็น
แกะสักผืนนึงแกะสักผืนนึง
โอเค อ่านี่แหละ
อ่า
ถูกต้องพี่ช้างผม
นี่เป็นช้างเชียร์ไทยนะครับ
ฮัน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  ไทยพาวเวอร์นะครับนี่
นี่เขาก็เอามาซักเหมือนกันวันนี้
ใช่ ทักทั้งหมดนะครับผมต้องพับแล้วไม่งั้นเดี๋ยว ผมจะโดน พี่ๆเขาเล่นเป็นได้
<laughs>
เขาไปกินลาบกินก้อยกันนะเผื่อผมไม่เชื่อ ต้องมีเบียร์ตบแน่นอน
ก็
ร้านลาบแถวนี้อร่อยด้วย
ก็เหมือนพวกเราใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะจริงๆถิ่นนี้เป็นถิ่นของคุณเต่าใช่ไหมครับ
ใช่ถิ่นผมเลยบางกระบัวเลย
แถวนี้มีอะไรขึ้นขึ้นชื่อไหมครับ
รัฐ มีอ่าร้านอาหารครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะมี สไตล์แบบนั่งโต๊ะญี่ปุ่นนั่งโต๊ะเล็กๆนั่งคุยกัน
คนแถวนี้เป็นมิตรนะฮะ
เป็นมิตรมากครับ เมื่อกี้ขี่รถมาก็เบิ้ลใส่วันวันวัน จะเบิ้ลครับ
เออได้ข่าวว่าคุณเต่าตอนนี้ มีแฟนคลับมากมาย
ใช่ครับ
ตาม Facebook
ครับ มาขอ พวกนั้นเป็นหนัง
ขอเป็นหนัง
ขอเป็นหนังข้างซ้ายข้างขวาผมนะ
เช่นเช่นใครครับ
ไอ้คำสัญญาจากหนุ่มบ้านนอกครับ แต่น้องคนนี้น่ารักนะแกดูแบบ มันดูว่างดิมันดูแบบเหมือนมันไม่มีอะไรทำ
แก๊งเขามีใครบ้างนะ
สามทหารเสือแห่งไทยแลนด์สู้ๆนะ พวกไอ้มะนาวเนี่ยนะ ได้สาระเนี่ยเพจนี้ Webmaster เพจบ้าเลย webmaster มันยี่สิบสามสิบคน
<laughs>
ก็โอเคนะครับถือว่า
อืม
ภารกิจของกลุ่มเชียร์ไทยเขาก็ทำสำเร็จถึงจะคนน้อยแต่เขาก็ใจกันทุกคนนะครับ
ครับ
มาก็หลักสิบได้นะเห็นว่าเมื่อเช้า
ก็กลุ่มนี้ผมผมว่าน่านับถือนะ
ใช่
เป็นไม่ว่าทีมชาติจะผลงานตกต่ำเพียงใดกลุ่มกลุ่มนี้เขาไม่เคยไม่เคยทอดทิ้งนะ
ไม่ว่าจะแพ้จะ ครับเพราะยังไงถ้าไม่มีคนเชียร์อย่างพวกพี่เขาไม่มีแกนนำมันก็หมดไปครับ
เขาก็ตามให้กำลังใจ ใช่
ไม่มีใครเป็นอมตะอยู่แล้วเรื่องพวกนี้มันต้องมีพวกรุ่นหลานๆรุ่นเลนๆมาสืบทอดกันอยู่แล้ว
อืม ผมว่าน้องๆที่อยากเชียร์ทีมชาติ
เดินเข้ามาเลยดีกว่าในสนามซื้อบัตรแล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็มา
อ่า
ลองสัมผัสดูว่ามันเป็นยังไง
พี่ๆเขาเป็นมิตร
ครับอยากให้มาดูบอลกันเยอะๆมากกว่าแล้วก็ช่วยเชียร์ทีมชาติมันจะได้แบบว่านักเตะจะได้มีกำลังใจ
ครับ ครับ
พวกพี่ก็จะได้มีกำลังใจอืมใช่ยี่สิบสามสิบปีก็มีแต่ หน้าเดิมๆแต่ว่าบอลลีกพัฒนาบอลทีมชาติก็น่าจะพัฒนาไปด้วยนะในอนาคตข้างหน้านี้ผมคิดว่างั้นนะ
<laughs> หน้าเดิมๆ <laughs> ใช่ ต้องรอหลายอย่างให้ลงตัว
อ่าต้องรอท่านด้วย
ท่านท่านไหนครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวให้ดูธงอีกทีนะครับ
ใช่
ผมว่าแถวนี้เถื่อนว่ะคุณเต่า
อืม
บ้านคุณน่ะเถื่อน
ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นี่เรือบ้านผมเลย
<laughs>
นั่นเรือบ้านผมเลยจอดไว้นั่นก็คือคอนโดบ้านผมครับ
ครับ เป็นเจ้าของ
คือทุกชั้นเป็นของผมหมดเลย
ครับ
สี่ห้าชั้นแรกผมเปิดให้แม่บ้านอยู่คุณจะสังเกตว่ามันจะมีบล็อกอยู่นับไปเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแม่บ้านอยู่นะครับ
อืม ครับ
ส่วนอ่าชั้นตั้งแต่หกถึงสิบผมให้สัตว์เลี้ยงอยู่
อ๋อ
พวกโซนหกถึงสิบ หกถึงเจ็ดนี่ก็เป็นพวกสัตว์เลื้อยคลาน
อ๋อ
ชั้นแปดถึงเก้าหมาชั้นบนหน่อยแมวนะครับ
อ่าแล้วคุณน่ะ
ผมอยู่กันครับ
<laughs> ไหนครับ
ห้องใต้ดินนะครับ
<laughs> ห้อง
ผมเป็นคนใจกว้างแล้วห้องอาหารผมก็ข้างบนนะจะกินอะไรก็จะแดกอะไรก็ขึ้นลิฟต์ไปผมมันรวยอยู่แล้วอันนี้ก็ข้างๆกับเพื่อนบ้านผม
อืม ครับ
เพื่อนบอกว่าไม่อยากอยู่ให้มันมีเสียงดังผมก็เลยซื้อทุกห้องไปเลยให้เพื่อนผมอยู่มันจะได้เงียบๆเพื่อนผมอยู่ห้องเดียว
อ๋อ โอ้ อย่างนี้คุณคุณเต่านี่มีตังค์งี้พาบอลไทยไปบอลโลกได้นะเนี่ย
สบายครับรอผมเป็นนายกสมาคมครับผมสัญญาว่าผมจะพาบอลไทยไปบอลโลกฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคครับ
โอเคครับ
ลาหน่อย ครับ วันนี้จบทริปแล้วครับ
ภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับจบทริป
ถึงถึงแม้จะมาช้า คือคือมามาก็คือเขากะจะมาช่วยนะเอาจริงจริงๆอ่า
แต่ก็ยังดีกว่าไม่มา อ่าแต่มันหลง
มันหลงจริง
หลงมากทั้งๆที่บ้านตัวเองแต่กลับหลง
ๆ โอเคครับ
ครับโอเคครับ
ครับขอปิดทริปในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แอนแอน
หมาครับหมา